สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิเดินทางกลับประเทศเช็กแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเก็บผักเก็บดอกกระเจียวทุกสิ่งทุกอย่างซอยพี่สาวเรียบร้อยบัดนี้ก็สิมาแพ็คของเนาะพี่น้องจ๋าสิมาแพ็คของเก็บกระเป๋า แล้วก็ของฝากจากคุณยายแล้วก็สิมารับพรจากคุณยายเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่เห็นแล้วก็ใจหายพี่น้องจ๋าลูกหลานก็มาเตรียมตัวรอสิไปส่งกันแล้วจ้าเด้แม่ดาแม่ดาเก็บของไว้เบิดทุกอย่างแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ก็เหลือแต่ไอ้แพ็คของเล็กๆน้อยๆใส่ในกระเป๋าสิ่งใดที่อยากได้เพิ่มเติมเนาะพี่น้องจ๋าเห็นแล้วก็คิดฮอดใจหายพี่น้องเอ้ยแม่ดานะพู้นกับมุมเก่าๆมุมเดิมๆแต่ว่าก็มีความสุขหลายหลายพี่น้องจ๋านะพอน้องไอดาก็เก็บรถเก็บอิหยังเข้าห้องเรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วพี่น้องแม่ดาก็เก็บของเรียบร้อยแล้วมีแต่สิเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็สิเดินทางกันแค่นั้นน่ะพี่น้องจ๋าเห็นบรรยากาศแล้วก็ใจหายอืมตอนนี้น้องไอดากำลังแกะไอ้กล่องไอ้เพิ่นสั่งเครื่องบินพี่น้องจ๋าเพิ่นนั่นบอกเลขแม่ถูกเลขหวยลาวแหมพี่น้องอันสามสามโตคักๆแต่ว่าหั้นถูกตัวโต๊ดมันเพิ่นบอกถูกทั้งสามโตแล้วอยู่ดีๆเพิ่นก็ตื่นมาเพิ่นว่าแม่แม่ไอดาเห็นเลขที่ห้องน้ำว่าซั่นว่าแม่ว่าได้เลขหยังเพิ่นก็เลยบอกสามโตคักๆบัดนี้แม่แม่ก็เลยซื้อคิดจั่งใดบ่รู้ก็เลยไปซื้อหวยลาวมันเพิ่นออกโตโต๊ดพี่น้องมีเบิดซุโตแต่มันนั่นบ่ตรงบ่ตรงหลักก็ได้ทั้งเบิดเท่าใดหกพัน หกพันแปดนี่แหละพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยว่าอั่นอยากได้อั่นเครื่องบิน <laughs> แม่ก็เลยสั่งมาให้โคตรดีเลยอ่ะยศ
เออ
เออ
ดีมาก
เป็นอะไรอ่ะ
ดีมาก
Triple Seven
โปรเซเว่น
To je Katar nebo Thai?
เอกาตาร์
กาตา
FIFA World Cup World Cup
คุณจะเป็นกัปตันใช่ไหมให้เยี่ยมไปเป็นแอร์โฮสเตส
เอาไหมยามเป็นแอร์โฮสเตสไอ้ได้เป็นคนขับเครื่องบิน
ไม่รู้หรอ
Ale tak to ale ne, ne to, neskládej, asi bych to.
เสร็จเรียบร้อย เก็บกระเป๋าเตรียมตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าคุณยายก็มาหาอยู่บ้าน คุณยายก็มาผูกแขนอวยพรให้ลูก คุณยายน่ะไห้เด้พี่น้องแต่แต่หลายปีที่แล้วคุณยายบ่ค่อยบ่ค่อยไห้เข้มแข็งคัก แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสองปีสองปีหั่นปีที่แล้วเออสองปี เข้าปีที่สามเนี่ยพี่น้อง ก่อนสิไปจั่งซี้ลูกกอดลูกหยังเลาสิแบบ กั้น กั้นน้อยกั้นใหญ่พี่น้องจ๋าสุดท้ายก็ไห้เห็นน้ำตาแม่ทุกทุกปีเลยสามปีมาเนี่ยพี่น้อง แต่กี้เลาสิแบบ ใจใหญ่ใจแข็งเดะมีแต่อวยพรให้ลูก
เออ
แม่ดาเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็เป็นพ่อกับลูก พี่น้องจ๋าพ่อกับลูกก็สิมาไหว้ขอพรคุณยายผูกแขนให้ทุกปี ทุกปีแหละพี่น้อง คุณยายเพิ่นสิแบบสวดมนต์ไหว้พระ ตลอด เห็นแม่เฮ็ดจั่งซี้มาแต่โดนโดนแต่แม่ดาจำความได้จนแม่ดาก็ท่อง ท่องอิหยังเนาะพี่น้องพระคาถาชินบัญชรแล้วก็อิหยังอีกแหน่แม่ดาได้กับปากก็ญ้อนได้นำแม่พี่น้องจ๋าได้ท่องได้นำแม่แม่พาสวด แม่พาสวดมนต์จนว่าจำได้เบิดทำตามแม่ทุกอย่าง ทีนี้แม่ดาเอ่อแม่ดานอนนำคุณยายหลายมื้อพี่น้องตอนที่พ่อไอ้ดากับน้องไอด้าไปเที่ยวทะเลกับปู่อะสิบสี่สิบห้ามื้อแม่ดานอนนำกันกับคุณยายกับพี่สาวซุมื้อก็เลยเฮ็ดให้เลาแบบใจหายพี่น้องเลาว่า โอ้ยยามมื้อเช้ามาก็เห็น ก็เห็นแม่ดาไอ้ข้ามน้ำสะพานน้อยจ๋อมจ๋อมไปหาเพิ่นว่าบัดนี้ก็สิบ่เห็นแล้วน้อสิอีกปีหนึ่งพู้นล่ะจั่งสิพ้อกันจั่งซี้เวลาเลาเว้าปุ๊บเลาก็สิน้ำตาคลอคลอเบ้าล่ะพี่น้อง แม่ดาก็เข้าใจความรู้สึกว่าเลาก็สิคิดฮอดคือแม่ดาคิดฮอดเลานั่นล่ะเนาะแต่เลาแข็งแรงแข็งแรงเดะพี่น้องจ๋าแข็งแรงกว่าแม่ดาหลายเท่าบ่เลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เลาบ่ไอ้เซาหาบหาบคือแม่ดา แม่ดานี่โอ้ยเฮ็ดนิดเฮ็ดหน่อยก็เซาแต่ว่าก็สู้ได้อยู่พี่น้องสู้ได้ เกือบสองเดือนน่ะแม่ดาเฮ็ดเวียกซอยพี่ซอยแม่ ทุกมื้อบ่เคยได้หยุดเลยพี่น้องแม่ดาก็ยังสู้ไหว แต่ก็บ่บ่สู้คุณยายปานใดดอก น้องไอดาก็กำลังรับพรจากคุณยายเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ก็สิพากันไป ไปสนามบินแล้วจ้า
ขอดูหน่อย
ฮอดสนามบินเรียบร้อยพี่น้อง พี่กับน้องเพิ่นก็คิดฮอดกันกอดกันอยู่บ่เซาทั้งจุ๊บทั้งกอดกันค่ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็กำลังกอด กอดก่อนจากแหละพี่น้องจ้าเพิ่นพี่สาวกับน้องสาวแม่ดากะเพิ่นก็สิไห้เด้พี่น้อง แม่ดาก็คิดฮอดนี่ลูกชายกับหลานเพิ่นสิคิดฮอดกันคักเพิ่นคิดฮอดปู่เพิ่นคักเพิ่นชอบเล่นกับปู่ น้องยดา <laughs> เพิ่นชอบเล่นกับปู่พี่น้องจ๋าลูกชายใหญ่ก็ น้ำตาคลอเบ้าแล้วพี่น้องตอนนี้ก็หลานขึ้นมาส่งข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิ ลงไปข้างล่างแม่ดาก็สิไปขึ้นเครื่องแล้วจ้า
บ๊ายบายก่อนสิ
ตลอดการเดินทางพี่น้องจ้าความคิดฮอดความคิดถึงน้ำตาก็ไหล คิดฮอดลูกคิดฮอดแม่คิดฮอดพี่คิดฮอดลูกฮอดหลานทุกคนเลยพี่น้องจ้า ความผูกพันเนาะไอ้ ลูกชายกับเอ่อ ลูกชายใหญ่ของแม่ดาน่ะเพิ่นไห้ <laughs> เพิ่นไอ้ลูกสะใภ้เพิ่นนั่นแอบถ่ายวิดีโอส่งมาให้แม่เบิ่งเพิ่นขับรถกลับ อยู่สนามบินเพิ่นบ่ให้บ่หยังเดะพี่น้องเพิ่นกั้นไว้รึใดบ่รู้บัดยามลงอั่น ขับรถกลับบ้านน้ำตาไหลสะๆว่าซั้นแม่ก็พอแม่อยู่ทางพี้ล่ะ คิดฮอดเนาะพี่น้องจ๋า เช้ามาเพิ่นก็ มากินข้าวเช้านำแม่ก่อนไปทำงานยามมื้อแลงเพิ่นก็แวะมากินข้าวนำแม่บางมื้อเพิ่นก็มานอนบ้านแม่ บัดนี้ก็ ก็สิคิดฮอดคือคือแม่ดาคิดฮอดเพิ่นแหละพี่น้องจ๋า แต่ก็ต้อง สู้ๆเนาะพี่น้องก็บอกลูกว่าให้เข้มแข็งสักวันหนึ่งเราก็สิได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันแม่ก็ว่า เพิ่นก็เข้าใจแต่ว่าก็ใจอดใจหายบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า เครื่องลงเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าถึงประเทศเช็กเรียบร้อยแล้วจ้า เดินทางโดยปลอดภัยฮอดบ้านอย่างปลอดภัยแล้วจ้าพ่อกับลูกก็ไปเอากระเป๋าแล้วพี่น้องจ๋า ไปเอากระเป๋าแล้วบัดนี้ก็สิออกไปหาแท็กซี่เนาะพี่น้องต้องนั่งแท็กซี่ต่อไปบ้านก็ประมาณยี่สิบนาทีก็ฮอดแล้วจ้าพี่น้องบ่ไกลปานใด จากสนามบิน เมื่อย เมื่อยพี่น้องจ๋าเมื่อยนำคิดฮอด <laughs> ความคิดฮอดได้เฮ็ดให้แบบ คิดฮอดบ้านแรงพี่น้องจ๋า ไปปีใด ก็คิดฮอดคือเก่า แต่ก็ต้องกลับคืนมาสู้ สู้งานต่อเพื่อหาเงินเนาะพี่น้องจ๋า ฮอดบ้านก็แล่นมาเบิ่งระเบียงเลยพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งแหน่แม่ดามาดึงสายยางสายหยังออกอู้ยรกอึ้งตึงพี่น้องจ๋า ผักอีตู่ผักอีหยังก็แก่ถิ่มตายเบิดแห้ง มันแห้งบ่มีคนเก็บคนหยังมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันแก่มันอันนั้นพี่น้องมันก็เลยบ่ใหญ่ เบิ่งแหน่ผักปังผักหยังก็ได้ บ่คือคนอยู่ดูแลเนาะพี่น้องจ๋าพู้นน่ะแห้งแล้งเบิดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เสียดายบักอย่างคักเลยพี่น้อง แล้งคักแล้งแน่พี่น้องจ๋าปีนี้ คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in.